คุณพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับโปรโมชั่นเดือดๆประจำเดือนตุลาคมนี้ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร 30 กรัม คู่กับแปรงสีฟัน Soft and Clean จากราคาปกติ 45 บาท ลดเหลือ 36 บาท ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร 90 กรัม 2 หลอด แถมฟรี แปรงสีฟัน Soft and Clean จากราคาปกติ 125 บาท ลดเหลือ 100 บาท ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร 150 กรัม 2 หลอด แถมฟรี ยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพร 150 กรัม 1 หลอด จากราคาปกติ 225 บาท ลดเหลือ 150 บาท ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร 150 กรัม คู่กับน้ำยาบ้วนปากมังคุดเกลือ 250 มิลลิลิตร 1 ขวด จากราคาปกติ 160 บาท ลดเหลือ 128 บาท ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร 150 กรัม คู่กับน้ำยาบ้วนปากมังคุดเกลือ 250 มิลลิลิตร และแปรงสีฟันสปาเอ็กเซล 1 ด้าม จากราคาปกติ 215 บาท ลดเหลือ 172 บาท เซตนาทีทอง Mid Month Sale ทุกวันที่ 15 และ Payday ทุกวันที่ 25 ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร 150 กรัม 1 แถม 1 จากปกติราคา 150 บาท ลดเหลือเพียง 75 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งจากปกติราคา 150 บาท ลดเหลือเพียง 75 บาทเท่านั้น